สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Milanta learn life นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map นี้เลยนะคะ ซึ่งก็คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่า map นี้มันเป็น map ที่เขาเนี่ยจะให้ Robux ฟรีนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ฟรีไหมวันนี้เราก็เลยจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย เอา เขาว่ากันว่านะคะ map นี้นะคะ เราเล่นห้ามตกเด็ดขาดถ้าตกเรานะคะ ก็จะ นั่นแหละไม่ได้นะคะ ซึ่ง อย่าขอร้องอะไม่อยากตก ฮึบ เย้ทุกคนเรารอด เดี๋ยวเรารอน้องๆ FC นะคะ ก็วันนี้น้องที่มาเล่นกับเราเนาะก็มี น้องพิน หน่อยนะมีน้องพิน น้องมิลันแล้วก็น้องอินนะคะ ตอนนี้น้องๆก็มากันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน นี่จะเป็นตัวเป็นเติม อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็เป็นโอ้ว้าว จะเป็นสไลเดอร์นะคะ ซึ่งสไลเดอร์เนี่ยยาวมากๆเลยนะ อุ๊ยอุ๊ยเอา เย่ ต่อไปอันนี้ก็ เดินเอ้ยไม่เดินดีกว่าเสียว มาเอ้าตอนนี้น้องไปไหนกันหมดไม่รู้อ่ะ อันนี้มันติดนะทุกคน เส้นชัยเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็ไม่ได้ไกลมาก มีคนตายแล้วไม่นะ ซึ่งแบบนี้มันก็แบบมีคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างดังเลยทีเดียว เย่อันนี้ อันไหนคะเอ้าไม่นะน้องพินตกแล้วอันนี้นะทุกคน นี่เราทำแบบนี้นะคะ ถ้ามันทะลุได้ก็แปลว่า ไม่ได้นะคะ อันนี้ นี่ไง อันนี้มันติดทุกคน ชึบ ชึบ นะแล้วก็อันนี้เป็นเขาวงกดนะคะ นี่ให้เราซูมหน้าจอใหญ่ๆนี่ไง เจอทางออกแล้วทุกคน เอาตอนนี้น้อง FC หายไปกันหมดแล้วนะคะ ดูดิ อันนี้คืออะไรขายของเหรอ อันนี้อะไรอ่ะนึกว่ามันจะลื่นๆอ่ะตกใจหมดเลย อ่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น เงิน มีกลมๆนะคะ กระโดดไป ตอนนี้เรายังไม่ตกเลยนะ เฮ้ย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 โอเค รอด ก็นี่ save save แล้วก็ไปเลย ตอนนี้เราไม่รอน้องแล้วนะคะ มา นี่จะเป็นบันไดสายรุ้งนะคะ บันไดสายรุ้งนี่เห็นแบบมีเกือบทุก obby เลยใช่ไหมทุกคน มันแบบเป็น basic ขั้นพื้นฐานนะคะ จะเป็นเงิน แบบนี้ง่ายมากเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีคนรอดหลายคนอยู่นะ นี่ทุกคนจะถึงเส้นชัยแล้ว ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะ คะ โอเค เย้หุยจะถึงแล้วทุกคน เย้ อันนี้คืออะไรไม่รู้เราไม่เข้าไปดีกว่านะ ไม่เห็นได้ Robux อะไรเลย ก็แค่แบบเป็นแบบฉลองนะคะ ว่าถึงแล้ว เดี๋ยวนะ Roblox Escape อะไรอะอยู่ดีมันก็วาร์ปมาทุกคน แย่มากเลยนะ เพียง 7% ของผู้เล่นที่ทำอะไรอะปล่อยไว้อย่าง เอ้า อะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน เขาบอกว่าต้องเล่นให้เสร็จแล้วเราก็ถึงจะได้เนาะ แต่ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เราเล่นเสร็จแล้วนะ แสดงว่าเขาหลอกเราทุกคนนั่นแหละ แบบนี้นะคะเล่นไม่ได้จริงเลยนะคะ ก็อย่าไปเชื่อแล้วก็อย่าเล่นนะคะ เพราะว่าแบบก็เล่นได้แหละสนุกสนุกนะแต่แบบมันจะเสียเวลาเปล่านะคะ แต่ตอนนี้น้อง FC เราไปไหนก็ไม่รู้นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ